นะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะต้องเข้าไปสร้าง รายวิชาออนไลน์ของเราขึ้นมานะเป็น e-training ของเราขึ้นมา หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปในหมวดหมู่ประเภทการฝึกอบรมออนไลน์ทางด้านคอมพิวเตอร์ เพราะเราเรียนคอมพิวเตอร์เนาะนะคะเราก็ใส่เป็นการฝึกอบรมออนไลน์ด้านคอมพิวเตอร์นะคะ เสร็จแล้วจะต้องได้โชว์ขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เข้าไปที่เอาใหม่นะคะ กลับมาที่หน้าหลักนะคะ กลับมาที่หน้าหลัก สมมุติว่าพอล็อกอินเข้ามาตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ คลิกที่หมวดหมู่ประเภทชื่อว่าการฝึกอบรมออนไลน์ด้านคอมพิวเตอร์ พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยตัวนี้นะคะ พอคลิกเข้าไปเสร็จปั๊บเขาจะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ อันดับแรกเนี่ยให้คลิกที่ปุ่มเพิ่มรายวิชา คลิกที่ปุ่มเพิ่มรายวิชา อาจารย์จะยกตัวอย่างเป็นรายวิชาออนไลน์ง่ายๆเนาะ อย่างเช่นเป็น Word Excel PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ พอเราคลิกที่ปุ่มเพิ่มรายวิชาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Moodle เนี่ยสังเกตว่าตรงไหนเขาบังคับบ้าง ก็คือตัวที่มันเป็นตัว star ดอกจันสีแดงๆเนี่ยก็คือหมายถึงเป็น field หรือ attribute ที่ Moodle ใช่ค่ะจะต้องกรอกข้อมูลเข้าไป ทีนี้ชื่อเต็มนะคะสมมุติว่าอาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องของ การอะไรดี การใช้งานนะคะ Microsoft Word ละกันนะคะ เอาง่ายๆเนาะ2013แล้วกันนะคะ การใช้งาน Microsoft นะคะ Microsoft อาจารย์ตก O นะคะMicrosoft Word 2013 นะคะการใช้งาน Microsoft Word 2013 Course Short Name ตรงนี้สำคัญนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้มันจะเป็น ชื่อของคอร์สที่จะกลับมาที่หน้าแรก เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะใส่นะคะขอขยายใหญ่ๆหน่อย อาจารย์จะใส่เป็นชื่อ Microsoft Word นะคะ Microsoft Word 2013 เหมือนกัน นะคะ 2013 ตัวนี้ นะคะ อาจารย์ไปเร็วนะคะ อาจารย์ไปค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะคุณต้องมีเวลา ตอนท้ายๆอ่ะในการทำแฟกทำอะไรของคุณด้วยนะคะ เข้ามาตกแต่งงานของคุณในเว็บของคุณนะคะ ได้อย่าง ได้ตอนนี้ก็คือมีตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อเต็มแล้วก็ตั้งชื่อที่เป็นชื่อรองอ่ะชื่อสั้นเนี่ยนะคะ course short name ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอันอื่นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตั้งที่หลังนะคะ เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะคะ คลิกที่ปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลง เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ คลิกที่ปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลง ให้ได้ออกมาเป็นแบบนี้ ให้ได้ออกมาเป็นแบบนี้ ได้อย่าง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
แอบชู้ไม่ใช่หรอกเรื่องเฮียเสียงชู้แบบ
ไม่บีบหมูแล้วพอแล้วลูกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราคลิกนะคะเข้ามาและได้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีชื่อสั้นอยู่อันนี้คือหน้าแรกของเราคือ Microsoft Word 2013 ตรง Course Short Name ที่ให้กรอกเข้าไปอะค่ะ ตรง Course Short Name ที่ให้กรอกเข้าไปมันจะโชว์ปรากฏตรงนี้โชว์ขึ้นมา โอเคนะคะ เสร็จแล้วทีนี้อันนี้มันจะเป็นปฏิทินนะคะมันก็คือจะนับว่าเราสร้างเมื่อไหร่ก็จะนับไปเรื่อยๆเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปทีนี้ถ้าเราอยากใช้นานๆนะคะไม่ต้องมาเปลี่ยนใหม่อาจารย์จะเปลี่ยนจากวันที่ตัวนี้เป็นหัวข้อแทนนะคะวิธีการนะคะก็คือ ให้เราคลิกเราดูตรง เมนูที่ชื่อว่า administration ตัวนี้ค่ะให้เราคลิกที่เมนูที่ชื่อว่าการตั้งค่า คลิกที่เมนูนะคะที่ชื่อว่าการตั้งค่าตัวนี้นะคะ นิดเดียวนิดเดียวจะจบแล้วลูกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตรงเมนูของการตั้งค่าตรงนี้ค่ะมันจะมี Course Format อยู่เห็นไหมคะ คลิกที่เมนู Course Format เปลี่ยนจากแบบรายสัปดาห์ค่ะเป็นรายหัวข้อ ตรง Course Format คลิก Course Format ออกมานะคะมันถึงจะโชว์เมนูรูปแบบ แล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม list ตัวนี้ค่ะจากรายสัปดาห์นี้เป็นแบบหัวข้อ นะคะเป็นแบบหัวข้อ ตอนแรก Course Format ตัวนี้นะคะมันจะถูกปิดอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะเราคลิกตรงเมนู Course Format ถึงจะปรากฏเมนูย่อยๆของหัวข้อ Course Format ขึ้นมา เสร็จแล้วนะคะให้เราเลือกตัวนี้ค่ะเป็นแบบหัวข้อให้เราเลือกตัวนี้เป็นแบบหัวข้อ โอเคนะ พอเราเลือกเป็นแบบหัวข้อเสร็จแล้วอะค่ะมันก็จะมีจำนวนหัวข้อตัวนี้เนาะอาจารย์ขอสัก5หัวข้อแล้วกันนะคะขอสัก5หัวข้อตรงนี้5หัวข้อนะคะ5หัวข้อ อ่ะพอได้เสร็จแล้วเลื่อนลงมาเลยลูกนะคะคลิกที่ปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลง นะคะคลิกที่ปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะตรงวันที่ตัวนี้มันจะถูกเปลี่ยนเป็นหัวข้อ นะคะมันจะถูกเปลี่ยนเป็นหัวข้อ